สีเขียวอย่างเงี้ยคือข้าวใหม่นะคะ แต่ถ้าสมมติข้าวแก่จังหน่อยมันจะออกเป็นสีเหลืองอันนั้นให้อย่าว่าให้กันนะที่ไอแพ็คหลายๆไปเนี่ยไอบอกแล้วว่าไอบอกอยากให้มัน ของมันเสีย
ค่ะดูซ้ำส่วนสูงเลย
คือเป็นแฟชั่นขายครีมนะคะครีมก็ขายนะผู้ใดอยากหน้าใสนี่ขายครีมก็เด้อบเด้อข้าวเม่าก็ขายครีมก็ขาย350 บาทนะคะ ครีมกลางคืนนะกันแดดเด็กกันแดดก็ขาย กันแดดเจ้าหญิง อุ๊บ โอ้ยขาดซ้ำ นี่ อันนี้เป็นกันแดดเจ้าหญิงเนื้อใยไหม170 บาทถ้าว่าเซ็ต เป็นเซ็ตก็จะตกที่500 บาทนะคะ ตัดหรือยัง
กำลัง
โอ้ยหน้าเริ่มเข้าที่แล้วเนาะยายเนาะจะว่าบ่เขาต้องยับมันมาหรือว่าเขาต้องยกโต๊ะค่อยเคยเป็นคนโง่คนหนึ่งนะตอนที่ค่อยเรียนวิชาพละ
แม่
ตอนนั้นอะไปกระโดดเสือกหมู่จับฝั่งหนึ่งที่ค่อยว่าให้ฟังอะ
อืม
ค่อยจับฝั่งหนึ่งแล้วมันนี่มันคา ก้อนหิน หมู่ค่อยนะเราก็สิเดินกลับไปแล้วก็เอา เสือกอะปลดออก
อ่า
ค่อยอะอยากเดินกลับไปแล้วก็สิยก ก้อนหินออกเพื่อที่ให้เสือกมันปล่อยนะค่อยเลยว่าคนสอบได้ที่1ที่2ที่3กับคนไทยห้องนี้มันสร้างแตกต่างกัน โอ
COD เก็บปลายทาง
ใช่ วันนี้จะเป็นคิวของใครเมื่อวานได้แค่12โลโอ๊ยว่าตกโซ่ เมื่อวานได้แค่12โล ใจเย็นนะคะทุกคนเพราะว่า ยายเราตามนะโบเนาะ ตามภาษาโอท็อปบ้านเรา ที่ไอขายนี่เพราะว่าไออยากให้ทุกคนได้กินของแบบ ของจาก ชาวไร่ชาวนาจริงๆทุกคน น้องโบเนาะ ถามว่าไปซื้อที่อื่นได้ไหมแต่มันจะได้สินค้าดีเหมือนที่ชาวนาเขาทำไหมเพราะว่า เขาขายมาทุกปี นี่เลยนะคะสีอย่างนี้ แล้ววิธีการเก็บทุกคนไปดูเอาใน Google เพิ่มเติมเด้ออ้าวว่าตกอีกแล้ว ทุกคนไปดูใน Google เพิ่มเติมเพราะว่า พระศิวะแล้วเจ้าคือว่ามันสินค้าของเจ้าคือดีแห้งแบบนี้นะโบ มาหอดข่อยผัดคือ แห้งแท้อย่างแบบนี้พระสิโทษให้อาอีกละก็ไปเบิ่งการเก็บนะคะ
ข้าวเนาะ
ใช่แต่ว่า ถ้าผู้ใดเก็บเป็นอยู่ได้เป็นปี เสร็จแล้วหนึ่ง เสียงตึ้งตึ้งตึ้งเนี่ยเพราะว่าเขาจะสั่งเพิ่มเติมมานะแต่ว่าอายังไม่รับเพราะว่าไอคิดว่ามันต้องเป็นรอบพรุ่งนี้อะยังไงก็ไม่ทันวันนี้นะ เจ้าให้เขาจับวะว่าเจ้าให้ได้ อะไรง่ายกว่า อะไรฮะ
เค็ม
โอ้มื้อนั้น โบตำกุ้งกินบ่วะ ให้ยายแอนเอากุ้งไป อันนี้ดีกว่า ยายแอนให้กินแซ่บแต่เราเฮ็ดกินแซ่บแต่เราหากินบ่เป็นเนาะโบเนาะเฮาเฮ็ดกินบ่แซ่บเนาะ
แต่หากินเป็น
เออพรสวรรค์ไผมันเด้อ
เป็นหมาน
คนเฮาอะ
บ่งามแต่หากินหมานหรือเปล่า
แม่น ใครอยากเอาเฮ็ดอันนี้ก็เอาเด้อมี คือไอ้ว่าเนาะมีคนเคยบอกว่าไผสิเอาเจ้าตื่นกันสาย
บ่ยังไง สิบอะ
40อันอะ ไผสิเอาเจ้าตื่นก็สายโอ๊ย ข้อยบ่ได้ออนซอนนะ อีหลี บ่มีไผเอาข้อยก็เบิ่งเจ้าของได้ ผู้หญิงทุกวันนี้เขาเก่งนะ แต่ว่าสมัยก่อนต้องการแบบ สร้างเท่าหลังเท่าหน้าคู่มือนี่เป็นเองหมด
ก็คนเหมือนกัน
ใช่แล้วก็สิทธิ์มันเท่าเทียมกันด้วยแหละเนาะ
อ่า
แต่ก่อนคือมันเรื่องจริงนะเพราะว่าผู้ชายเขาออกไปหากินข้างนอกอะ เนาะผู้หญิงก็ต้องแบบว่าเป็นแม่บ้านแม่เรือนผู้มือนี่พี่น้องเบิ่ง ผู้หญิงอะเขาเฮ็ดงานหลายกว่าผู้ชาย แถมยัง เอาลูกอีกเฮ็ดงานบ้านอีกสรุปแล้วใครงานหลายกว่ากันเอา แบบว่า เฮ็ดใจในเรื่องจ้ะในการแกะเพราะว่าไอ้บ่อยากให้มันแห้งอีหลี อันนี้คือตัวตกค้างเมื่อวานนะคะ ไอ้ก็ตามลำดับเด้อไอ้บ่ได้รัดคิวให้นะคะ สินค้า ของเราทุกคนใครปลายทางนะคะ ใครปลายทาง รับโทรศัพท์ด้วย นะคะสินค้าใหม่ทุกวันตำเองทุกวันนะคะ เป็นสินค้าของ ชาวนาเราเอง CEO แพ็คเองเลยได้เนี่ย CEO KPP ปกติบ่ได้เข้าเด้ออาจจะเข้าเฉพาะงานเสริมนะคะงานเสริมในที่นี้คือถ้าไอรับอย่างเป็นพิเศษเนี่ยมันก็จะเยอะไอก็จะเข้าแต่ถ้าเป็นพวกครีมพวกอย่างแบบนี้มันบ่ได้หลายนะบ่เนาะ นอกจากไอโฆษณาขายคนมันจึงบูมอีกเทื่อนึง แต่ว่าปกติก็วันละ10กล่องเนาะบ่เนาะ
ใช่ค่ะ
10-20 กล่องเนาะบ่เราก็ เอาได้ไอก็ไม่ค่อยได้เข้าหรอก ก็ยุ่งอยู่ไดนิดนึง ตัดคงตัดคลิป 30 โลแป๊บเดียว ขาประจำมันแซงนะ มันแซงฤดูแล้งนะคะ พูดละ เกี่ยวข้าวแล้ว
ศรราศี พรพิไล
มันจะมีพอไอมาแพ็คของเฮ็ดงานแบบนี้ มันเฮ็ดให้ไอ มันทำให้อายคิดถึง มันเฮ็ดให้อายคิดฮอดตอนที่ไอสบายไหม ตอนที่อยู่เกาหลีไหม สบายสุดเลยตอนนั้นน่ะ เงินหลายหลาย ทุกวันนี้หาเงินเองเป็นจังไดเจ้า สบายดี
สบายดี
สินค้านี้นะคะ รอบนี้ไอส่งแฟลตนะจ๊ะ เพราะว่าไออยากให้มันไปไวคนเสร็จแล้วตายส่งไปรษณีย์ได้ไหมเพราะว่าทุกคนจ๋าไอจะบอกว่าที่ไอไม่ส่งไปรษณีย์เพราะอะไรรู้ไหม ราคามันสูงนะคะ เพราะว่าไปรษณีย์มันคิดเป็นโลเนาะ แต่อันนี้เขาคิดตายตัวนะคะ โลแรกอาจจะ30อย่างเงี้ย โลต่อไปมันก็ถูก แต่ว่าไปรษณีย์เขาก็ค่อนข้างที่จะแพงนะคะ ไอก็เลยไม่ได้ไปส่งไปรษณีย์ให้ อย่าว่าให้กันนะที่ไอแพ็คหลายๆแบบนี้ไอบอกแล้วว่าไอบอกอยากให้มันของมันเสียแบบนี้เลยนะถ้าสิว่าเจ้าสิมาแพ็คอีหยังโพดโพแท้อายามันแตกแตกมาคือแห้งคือไปหอดพี่น้องก็คือจบนะคะไอก็พี่น้องไปแกะเอาแน่จังหน่อยเด้ออย่าว่าให้อายเด้อเพราะสิว่าแบบโอ้จะแพ็คแบบนี้ เพราะว่าเขาเคยซื้ออย่างแล้วแบบว่าเขาเจ้าแพ็คหลายๆแบบนี้นะโบ
อืม
สิว่าให้กินเลยบ่อย่างแบบนี้เวลาที่เขามัด มัดถุงหรือยัง อันนี้แหละเขาก็สิว่าให้ค่อยนี่แหละ แต่ว่าอายก็มีเหตุผลนะ อายก็มีเหตุผลของอายเด้อ หมดจ้าสินค้าค้างเมื่อวานนะคะ วันนี้ออเดอร์ใหม่นะ ไปเลย ไม่ถ้าสมมติมันเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยคือข้าวใหม่นะคะ แต่ถ้าสมมติข้าวแก่จังหน่อยมันจะออกเป็นสีเหลืองอันนั้นคือไม่อร่อยแล้วนะ อันนั้นคือเหมาะกับการทำขนมอย่างเดียว ขนมก็ยังบ่แซ่บจ้ะ ถ้าอยากได้ข้าวเม่าแบบอร่อยต้องเป็นข้าวเม่าสีเขียวนะ อันนี้คือว่าเรื่องจริงได้อจ้ะเด้อ เอามืดแล้วโบมันเป็นอย่างมันฮ้อนเหรอ
ขึ้นอยู่นะ ขึ้นนะคะสายอยู่ ที่ค่ะ
รหัสลับของ KPP จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ก็เอามีดแกะแกะแกะเอาเด้อ นะคะ เดี๋ยวไอ้ขออนุญาตแพ็คก่อนนะ เดี๋ยวไอ้จะดูว่าวันนี้จะได้กี่กล่องเนาะ เราจะรวยแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราจะรวยแล้วดูออเดอร์สิ
โอ้โห
นี่ ยังไม่หมดนะเนี่ย
หมดยัง
ยัง นี่ กำลัง
วันนี้หลายบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะหลายบ้านเลย กำลังจะส่งให้นะคะ
รอหน่อยนะ ดึงดึงค่อยๆดึงแก ดึง ดูค่ะ
ยังไม่หมดเลยนะเนี่ย
อันนี้คือทั้งหมดใช่ไหม ที่ยังไม่รับเพิ่มใช่ไหม
ใช่ค่ะ ยังไม่รับเพิ่ม
โห เราจะรวยแล้วนะแก
เสร็จแล้ว
ว้าว ประมาณ
เหลืออีก2คนที่ยังไม่ติ๊ก
ใช่ไหม
เป็นรูป นี้ที่ เป็นรายชื่อ
โอ้
นี่
เป็นไง เราจะรวยหรือยัง เราจะรวยเพราะข้าวเม่า
ใช่แล้วค่ะ ดูซ้ำส่วนสูงเลย ส่วนสูงมาก
เออว่ะ วาดขึ้นเลิศแท้แก โอเค เดี๋ยวขออนุญาตแพ็คก่อนเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณวันนี้ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะโบ
26 ออเดอร์
26 ออเดอร์ 30 กิโลเนาะ ก็ค้างอีก 10 กิโลเป็นรอบพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณกำลังใจหลายๆด้วยจ้าเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตไป ส่งของก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ